ยังเป็นเรื่องการเลือกตั้งนะครับคุณรัฐพลนะฮะมีเหตุต้องบอกว่าเหตุรุนแรงนะฮะเป็นการก่อเหตุทำลายกล่องรับบัตรลงคะแนนในหลายพื้นที่ของสหรัฐนะฮะในเกิดขึ้นเมื่อเร็วนี้นี่เองทำให้เจ้าหน้าที่ทั้งในระดับรัฐและรัฐบาลกลางต้องยกระดับการดูแลจัดการการเลือกตั้ง
ครับ อืม ครับ
เพื่อในกรณีของการลงคะแนนล่วงหน้านะครับแล้วก็วันเลือกตั้งจริงในสัปดาห์หน้าด้วย ทางการรัฐวอชิงตันกล่าวกับ VOA นะครับบอกว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจท้องถิ่นและสำนักงานสืบสวนกลางของสหรัฐหรือ FBI กำลังสอบสวนรายงานเกี่ยวกับเหตุการณ์วางอาวุธเพลิงนะฮะต้องสงสัยในกล่องบัตรเลือกตั้งในเมืองแวนคูเวอร์รัฐวอชิงตันเช้าวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับเจ้าหน้าที่บอกว่าไม่มีใครได้รับบาดเจ็บนะครับแต่ก็มีบัตรลงคะแนนบางส่วนเสียหายโดยคลิปวิดีโอจากสื่อท้องถิ่นแสดงให้เห็นเจ้าหน้าที่ดับเพลิงเข้ามาควบคุมสถานการณ์แล้วก็มีภาพของบัตรลงคะแนนบางส่วน
Appears to be a Volvo Wilson.
ไหม้จนเหลือแต่เถ้าถ่านด้วย
This is outside the ballot box right
ส่วนที่ เมืองพอร์ตแลนด์รัฐโอเรกอนที่อยู่ติดกันนะครับก็มีรายงานว่าก่อนเกิดเหตุที่เมืองแวนคูเวอร์ประมาณ30นาทีก็มีผู้ใส่อาวุธเพลิงเนี่ยเข้าไปในกล่องรับบัตร1ใบแล้วก็ระบบดับเพลิงภายในกล่องสามารถป้องกันกล่องหลายใบไม่ให้ถูกไฟเผาแต่มีกล่อง3ใบที่เสียหายนะครับคุณรัฐพล
we're in and this will come up flash.
ทางด้านลาวอนกริฟฟินวาเลตเลขานุการรัฐโอเรกอนระบุในแถลงการที่ส่งให้ VOA บอกว่าการก่อเหตุต่อกล่องรับบัตรเลือกตั้งเป็นการโจมตีระบอบประชาธิปไตยและเป็นสิ่งที่ไม่อาจยอมรับได้นะครับ ขณะที่สตีฟ ฮอปส์เลขานุการรัฐวอชิงตันประณามการก่อการร้ายต่างๆที่มุ่งหวังก่อกวนการเลือกตั้งที่เป็นธรรมและถูกกฎหมายในรัฐวอชิงตันด้วยนะครับ ต้องบอกว่ากรณีการก่อเหตุกับกล่องรับบัตรเลือกตั้งในโอเรกอนและวอชิงตันนั้นเกิดขึ้นหลังมีเหตุการณ์แบบเดียวกันในเมืองฟีนิกซ์นะครับรัฐแอริโซนาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วทำให้มีบัตรลงคะแนนเสียหาย 20 ใบเจ้าหน้าที่จับกลุ่มผู้ต้องสงสัยได้ 1 คนนะครับส่วนทางกระทรวงความมั่นคงมาตุภูมิสหรัฐก็ออกแถลงการณ์เมื่อปลายเดือนกันยายนบอกว่าทางหน่วยงานคาดว่ากลุ่มหัวรุนแรงในสหรัฐคือภัยคุกคามทางกายภาพที่สำคัญที่สุดต่อเจ้าหน้าที่รัฐผู้ใช้สิทธิเลือกตั้งรวมทั้งบุคลากรและพื้นที่ที่เกี่ยวข้องกับการเลือกตั้งนะครับ แม้ว่าหน่วยงานความมั่นคงของสหรัฐจะเชื่อว่าภัยคุกคามของการก่อเหตุรุนแรงนั้นมาจากพวกหัวรุนแรงต่อต้านทางการและรัฐบาล แต่เจ้าหน้าที่ข่าวกรองสหรัฐก็แสดงความกังวลด้วยนะครับว่าฝ่ายตรงข้ามของสหรัฐเช่นอิหร่านและรัสเซียก็อาจกำลังทำการผลักดันให้มีการก่อเหตุโจมตีต่างๆอีกด้วยครับคุณรัฐพล